เอโยทราบสวัสดีครับผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับวันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่1คันนะฮะเป็นเจ้าคันนี้เลย KEEWAY VERSIRIA นะครับผมปี 2022จด23 เลยนะฮะลูกค้าคันนี้ชุดสีเดิมๆเลยนะฮะจากโรงงานนะเป็นสีครีมนะครับผมตัดด้วยขอบทองสวยๆแบบนี้เลยนะฮะลูกค้าสวยมากๆเลยนะฮะท่อได้เป็นท่อเดิมนะครับผมรถสกูตเตอร์พร้อมขับขี่ใช้งานนะฮะไฟหน้า LED ดอกยางหน้าหลังมีมาให้เต็มๆครับลูกค้ารถสวยๆสภาพดีๆเลยนะฮะรถอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะฮะเป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะแต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆกริบๆแบบนี้เลยนะฮะเครื่องข้างเดิมนะครับข้างไม่ดังควันไม่ไหลแน่นอนนะครับผมนะคันนี้คือพร้อมขับขี่ใช้งานเลยเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยดีกว่านะฮะเจ้าคันนี้นะครับลูกค้าเลขไมล์อยู่ที่ 1,900 โลเท่านั้นนะครับผมเรามาฟังเสียงท่อเดิมกันหน่อยนะฮะ ประมาณนี้เลยนะฮะบิดติดมือสุดๆไปเลยนะเจ้าคันนี้นะฮะผมเปิดเสนอราคาขายไม่แพงเลยนะฮะขายอยู่ที่ 39,900 บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะคันนี้นะฮะมีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะครับใครสนใจนะฮะช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย